เรียนเชิญเจริญพร สิน ปีตรงนั้นแล้วพร้อมแล้ว หรือพระครู พระครูวิหารธรรมรธรด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดเจริญธรรมรามกราบอาราธนาครับ ครับ สี่ พระอาจารย์เสือ กิติปาโร ประเทศมาเลเซียเมืองยง
กรอบพระกันตอนช่วงที่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พระรูปเจริญพุทธมนต์และนั่งปกติ
ปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวา
นิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะ
สายะปริตังภูทะมังคะรัง วิปติปฏิปายะสัพ
ในเต็นท์ในเต็นท์พระคุณเจ้าเขาอยากขึ้นมาข้างหน้าเลยให้โยมนั่งด้วย ได้ยินไหมครับ
ของคนดมพนคร ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวังสังฆังสรณังคัจฉามินังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติย อาตเวสัญจตวาทัสัญจสหัสเกปะตกังปฏิอโศกังวิรจังเทมังเอตัมมังคลโมต
ตัวหนึ่งจ้ะ อ่ะขอขออนุโมทนาเนาะ ชยานโตโพธิยาโมเลตากยานังนันทิเวอภ พลังเกสีเสปะทะวิโกทะเว จากพระพุทธานังอาคาปะโต สุตยมังคะเรอภรา อังเกสีเสปะทะ เป็นทองคำแท่งอย่าเพิ่งใส่เพชรดินพินดาอย่าเพิ่งใส่เอาไปใส่องค์เงินองค์ทองแล้วคุณให้แล้วก็ใส่ไปในปูนถังปูนได้เลยจ้ะคุณโยข้างบนยังว่างได้อีกเนาะไหนมีเหรียญบาทเหรียญห้าสิบตังค์ก็ใส่ในถังปูนได้เลย เออ จับเตอร์ตะปอกต้น ก็ใส่ในถังปูนได้เลยเนาะยกเว้นทองคำแท่งเพชรนินจินดาจะเพิ่งใส่ในถังปูนเดี๋ยวก็มา ปะโท ปะโม ทะเท มังคลังสุปาทาตังสุโห
ไปถ่ายมุมนู้นบ้างสิ
พระครูวิวัฒน์ธรรมานุกูลด็อกเตอร์ ทุกคนทุกท่านร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมก็ปราบพระมนต์อีกนะอย่าเพิ่งยังไม่
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานมะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนนะนิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิ
ประเคนแล้วกลับมานั่งจะได้รับพรครับ
อ่ะขออนุโมทนาพระคุณ
โตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิ
โก วินาศตุมาเท
มีแต่พวกเรา
สุมังครัง
ไปใกล้ๆไปซูมใกล้ๆเลยลูก
อนุโมทนาจากคณะศรัทธาเนาะ ที่เดินทางมา